สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิวยันม่าเจ็ดสิบสองครับผม รถใหญ่นะครับ ค่ายยันม่าครับผม ขนาด เจ็ดสิบสอง แรงม้าครับผม แต่ราคาน่ารักน่ารักครับผม จากราคาล้านกว่าบาทนะครับ คันนี้เอามาขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สินค้าขายเป็นเงินสดแล้วก็ผ่อนผ่านธกสนะครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดเป็นสมาชิกธกสก็ทำเรื่องกู้ผ่านธกสได้ครับผม คันนี้จดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะครับผม สภาพพร้อมใช้ ยางใช้กันยาวทั้งสี่เส้นนะครับ ตัวรถสีสันเดิมๆนะครับผม กระทะล้อสีเดิมนะครับ ยางหน้าสวยนะครับผม ดอกยางยังสูงแต่ก็มีแตกลายงานบ้าง แต่ก็ยังใช้งานได้อีกนานนะครับผม ยางหลังก็ถือว่าใช้งานได้อีกยาวนะครับผม ยันมาเจ็ดสิบสองแรง ราคาก็ไม่แรงในมือสอง พอๆกับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ของคูโบต้านะครับ แต่ใครที่ชอบรถใหญ่ราคาไม่สูง คันนี้ก็น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับผม ผันหลังเป็นผันใบยี่สิบหกผันเจ็ดนะครับผม เป็นของยันมาใบสวยทุกใบนะครับผม โครงสวยครับ เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับผม คันนี้เอามาจัดโปรโมชั่นให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ จากราคา สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม เหลือ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับผม เลขไมล์ไม่ขึ้นนะครับผม เปลี่ยนเรือนไมล์ให้ใหม่นะครับสภาพพร้อมใช้นะครับผม เครื่องเกียร์ดีครับผมอ๋อรุ่นนี้ก็เป็นระบบเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังแปดเกียร์นะครับ เกียร์ใต้พวงมาลัยเกียร์เป็น shuttle นะครับผม ราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ย้ำอีกทีครับผม สนใจก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า ส สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ครับผม อยู่อำเภอเบญจลักษ์นะครับ อยู่ในตัวอำเภอนี่แหละครับ มาไม่ถูกมาไม่ถึงยังไงก็โทรมานะครับ ร้านก็พิกัดก็ สังเกตง่ายๆ จะมีหลังคาสีส้มสองฝั่งนะครับผม ฝั่งนั้นจะทำร้านอะไรนะครับ แต่หาคนดูแลอยู่ ส่วนฝั่งนี้เป็นขายรถนะครับผม คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมขอให้เฮงๆรวยๆ ตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จน จากใจ พี ซี Tractor ครับผม อ่ะฝากฝากอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก่อนจบคลิป มีหลายรุ่นหลายรายการนะครับคูโบต้ายันมา หลายคัน รุ่นใหญ่รุ่นเล็กมีนะครับผม โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ ขอบพระคุณครับ ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ